เนี่ยผมจะเทศเรื่องของ <coughs> อวิชชาหลอกจิตนะครับ แต่มันเคยมีเทศแล้วล่ะ แต่นี่มันจะเป็นอีกเนื้อหาหนึ่งไง แต่ตัวอวิชชาเนี่ยหลอกจิตเนี่ย มันก็คือระบบของการปฏิบัติของพวกเราที่ผมพูดชอบที่จะเน้นบ่อยๆนะครับ ในเพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัวตัดกระแสไม่ให้พวกเราตื่นขึ้นมา เรามามองว่าหลักการปฏิบัติอย่างปัจจุบันขณะนี้เนี่ย ทำไมพวกเราลุ่มหลงไปกับ ในสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงเนี่ยตรงนี้มันสำคัญมากเลยไงครับ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้แหละมันเป็นจุดเป็นบ่อกเกิดแห่งการเรียนรู้ความจริงของมัน ตัวสติสมาธิปัญญาคือความรู้จริงตามเป็นจริงอย่างนี้เนี่ย นี่ครับตรงนี้ ทำไมเนี่ยเรามามองมาพิจารณาดูสิว่า ไอ้สิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงที่มันปรากฏเกิดขึ้นในธรรมอารมณ์ของเราเนี่ยอย่างสัตว์บุคคลสิ่งของเนี่ยที่ท่านเน้นจริงๆคือสัตว์หนึ่งบุคคลหนึ่งสิ่งของสามสิ่งนี้นะครับ คือคติในค่าความหมายเนี่ยนะครับทำไมมันมีอิทธิพลต่อเรา นี่ตรงนี้แหละที่พวกเราที่ว่าไม่ตื่นไม่ตื่นนี่ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานจริง ตรงนี้นะครับ คือเหมือนเราระลึกถึงอ่ะคนที่เรารักเราชังเราไม่พอใจสัตว์ก็ดี สิ่งของก็ดีบุคคลก็ดีค่าความหมายเนี่ยคตินี่ ครับ สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงในปัจจุบันขณะนี้แต่ทำไม มันทำให้เราเพลิดเพลินในอารมณ์ไปคิดไปดำริเนี่ยเรามามองจุดนี้ครับ สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ยสิ่งนี้แหละครับเรียกว่าอวิชชาหลอกจิตอะ ถ้าเราจะพูดกันจะดำริกันนี่คือสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับเราถึงจะดำริถึงจะพูดอย่างนี้มีอยู่จริง เห็นไหม คือรู้จริงตามเป็นจริงว่ามีอยู่จริงแต่ ในกรณีเราเดินอยู่เรานั่งอยู่คนเดียวนะครับ สัตว์บุคคลสิ่งของเนี่ยมันเกิดขึ้นในจิตไอ้ตรงนี้แหละเราไม่ทันกัน เมื่อเกิดขึ้นในจิตปุ๊บ <coughs> นั่นจะมีจริตนิสัยความเคยชินของพวกเราคือดำริมัน คิดดำริ ถึงคนคนนี้นะครับเนี่ย สัตว์ สิ่งของค่าความหมายพวกนี้มันจะดำริออกมาจากใจ นะครับ เนี่ย และตรงนี้แหละเนี่ยที่เราจะต้องเรียนรู้ว่านี่ตรงนี้แหละคือความลวงของมัน สิ่งนี้แหละที่สัตว์โลก มัวเมาลุ่มหลง ยึดถือและไม่รู้ สิ่งที่เราฝึกให้มันรู้คือฝึกให้รู้ตรงนี้นะครับ ตรงที่เท่าทันจริงตามเป็นจริงนี่แหละ <coughs> ที่ท่านเท่าทันอารมณ์ <coughs> นี่แหละเท่าทันอารมณ์ เพราะถ้าเราไปนั่งอยู่นี่ ทางนั้นเรียกว่าสัตว์เอาคติในสัตว์ เวลาที่เราไปนั่งอยู่ตามโขดหินเนี่ย ที่เราเรียกว่าสัตว์มันจะมาใช่ไหมครับนี่แหละสัตว์นี่คติของสัตว์ เสือจะมามั่งหมีจะมามั่งนะครับเนี่ยนี่คตินะครับทั้งที่เสือก็ดีหมีก็ดีนะครับงูก็ดีเนี่ย นะครับไม่ได้ปรากฏเกิดมีแม้ลืมตาขึ้นก็ไม่มีแต่เวลาหลับตาก็แก๊กเสียงนั่นเสียงนี่มามันสร้างความมีขึ้นมาในความไม่มี นี่แหละคือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง แต่ว่าเรากลัวเราวิตกเรากังวลกับความตายกับความเจ็บปวดทั้งที่ความเจ็บปวดก็ไม่ได้มีอยู่จริง เห็นไหมครับ นี่แหละความวิตกกังวลในสัตว์ คือค่าความหมายและคติ เห็นไหมครับนี่ บุคคลเหมือนกัน เรานั่งอยู่นายพรานก็ไม่ได้มานะครับพ่อไม่ได้มาแม่ก็ไม่ได้มาคนรักคนชังไม่ได้มาลูกเมียไม่ได้มี ในปัจจุบันแต่ธรรมอารมณ์นี่ก็คว้ามาแต่ว่าคว้าขันอดีต ในขันอดีตมีสัตว์บุคคลสิ่งของมาแล้วก็ดำริเลยทีเนี้ย ฟุ้งซ่านตามมัน นะครับคำพูดตั้งแต่เมื่อเช้า สัตว์บุคคลนี้พูดตั้งแต่เมื่อเช้า <coughs> นะครับตั้งแต่เมื่อวานเมื่อแต่เดือนก่อนเมื่อแต่ปีก่อน นะครับแต่เราก็เอามาดำริอยู่ในใจเพลิน กับการดำริ ความเพลิดเพลินในอารมณ์ เห็นไหมครับนี่ ไอ้นี้แหละครับ มันหลอกจิต คติปรุงจิต นะครับมัวความมัวเมาความลุ่มหลงในสังขารที่ไม่มีอยู่จริง อันนี้ก็มัวเมาเห็นไหมครับ ส่วนสิ่งของล่ะวัดวาอาราม เสนาสนะนะครับ ทั้งหมดทั้งว่าสิ่งของปริโภคการให้ค่าความหมายเกิดขึ้นในจิต นะครับวัดไม่แล้วนะครับ วัดไม่เสร็จ เกิดขึ้นในจิตหาวิธี ที่จะสร้างวัดวาอาราม นะครับพื้นที่ตรงนี้มาดูมาเห็นอยากได้ ดำริขึ้นมา ไอ้นี่แหละครับ มันเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ทั้งหมดเลย คนสัตว์สิ่งของ ค่าความหมายปรากฏเกิดในจิตในปัจจุบันความตามรู้ตามเป็นจริงไม่เท่าทัน อุปทานในอารมณ์อุปทานในขันธ์นะครับเข้าไปยึดถือค่าความหมาย คติปรุงจิตสัตว์บุคคลสิ่งของค่าความหมายตรงนี้นะครับ ทำให้พวกเราเนี่ยมันไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานไม่รู้จริงตามเป็นจริงในปัจจุบันเฉพาะหน้าปัจจุบันขณะจิตปัจจุบันขณะธรรม ลองลืมตาขึ้นดู มองสิ่งรอบๆสัตว์บุคคลสิ่งของนะครับที่ปรากฏเกิดในปัจจุบันขณะนี้ไม่ได้มีอยู่จริง แต่เราก็เอามาคิดเอามาดำริ เห็นไหมไอ้นี่แหละครับแล้วมือลืมตา อย่าคิดว่าตื่นไม่ตื่น แน่นอนก็คือฝันความฝันนั้นก็ไม่ต่างกับ สิ่งที่เราดำริในปัจจุบันมองดีๆครับจะเห็น ความที่เรานอนฝันถึงคนนั้นถึงคนนี้ภูเขาลูกนั้นภูเขาลูกนี้ สัตว์บุคคลสิ่งของในความฝัน ตอนฝันไม่รู้ว่าฝัน ตื่นขึ้นมา ถึงจะรู้ว่าโอ้ยนี่คือความฝัน เรานอนอยู่นี่คนเดียว ลูกเมียสัตว์บุคคลสิ่งของค่าความหมาย มันคือคติ อนุสัยสัญญาความนอนเนื่องอยู่ในจิต เห็นไหมครับพอตื่นขึ้นมาถือว่าโอ้กูฝัน แต่ปัจจุบันที่เดินอยู่คนเดียวนั่งอยู่คนเดียวยืนอยู่คนเดียวนอนอยู่คนเดียว ยืนเดินนั่งนอนอยู่คนเดียวเนี่ย สัตว์บุคคลสิ่งของปรากฏเกิดในจิต แต่กลับไม่บอกว่าตัวเองฝัน กลับดำริไปตามมันอีก นี่แหละครับฝันซ้อนฝัน ละเมอลืมตา นี่ก็คือฝันครับมันต่างอะไรกับนอนฝัน เห็นไหม ฝันถึงพ่อฝันถึงแม่ฝันถึงคนรักฝันถึงคนชัง ฝันถึงวัดวาอารามเสนาสนะ นะครับ ฝันถึงสัตว์และค่าความหมายก็เกิดขึ้น แล้วตื่นขึ้นมาบอกว่าตัวเองฝัน แต่ปัจจุบันนั่งอยู่ดำริอยู่ นะครับคิดถึงอยู่ อายตนะกระทบ นะธรรมอารมณ์เกิดในใจสัตว์บุคคลสิ่งของเกิดในจิต รูปลักษณ์ค่าความหมายเกิดในจิต กับดำริคิดนึกไปตามมัน ทั้งสิ่งนี้ ไม่ได้มีอยู่จริงในปัจจุบันเฉพาะหน้า นี่มันน่าสนใจตรงนี้ไงครับแต่เราไม่บอกว่าเราฝันเอาแต่ไม่บอกว่าตัวเองอุปทานเอามันเป็นยังไง มันเป็นยังไงแล้วมาฝึกอะไร ฝึกให้ตื่นรู้ จริงตามเป็นจริง ตั้งตรงเฉพาะหน้า ปัจจุบันขณะนี้ ปัจจุบันขณะจิตปัจจุบันขณะธรรมตื่นรู้ รู้จริงอย่างนี้ครับ ฝึกเพื่อรู้เท่าทันอารมณ์ตรงนี้ ฝึกเพื่อรู้เท่าทันมายาตรงนี้ ฝึกเพื่อรู้เท่าทันอุปทานตรงนี้ ตรงนี้คือฝึกตรงนี้นะครับ ฝึกปัจจุบันขณะนี้นี้นะ ไอ้นี่คือการฝึกนะครับ แล้วมาแยกออกสิคติหนึ่งเวทนาหนึ่ง จิตหนึ่งผู้รู้รู้จริงตามเป็นจริงไหม ว่าสัตว์บุคคลสิ่งของนี้นี่ ไม่ได้มีอยู่จริงในปัจจุบันขณะนี้นี่ลืมตาดูซิ มีเหรอ คนรักอยู่ไหนคนชังอยู่ไหน สัตว์บุคคลอยู่ไหนสิ่งของอยู่ไหน นั่งอยู่ตรงนี้ทุกข์กับอะไร มันไม่มีอะไรจะทุกข์กับอะไร เห็นไหมครับลืมตาดู จะรู้ว่าเรานี่มันฝันซ้อนฝันตลอดเลยเรานี่มันไม่ตื่น นี่มันไม่ทันกันอย่างนี้ไง เรามาฝึกเพื่อให้มันรู้เท่าทันจริงอย่างนี้ ที่เราฟังพระพุทธเจ้าท่านว่านั่งสมาธิขัดสมาธินี่ครับ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นนะครับ เห็นจริงหรือรู้จริงตามเป็นจริง สิ่งที่ปรากฏเกิดเฉพาะหน้าปัจจุบันขณะทำ คือตรงนี้ดูลมหายใจก็ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกแค่นั้น เห็นไหม <coughs> สัญญาไม่คว้าสัตว์บุคคลสิ่งของมาก็ให้รู้ว่าสัญญาทำหน้าที่ นะสังขารทำหน้าที่วิญญาณทำหน้าที่เวทนา อันนั้นมันเป็นขันธ์อดีต ขันธ์อดีตปรากฏเกิดในปัจจุบันสัตว์บุคคลสิ่งของนี่คือขันธ์อดีตในปัจจุบัน นะครับไม่ได้มีอยู่จริงในปัจจุบันตั้งตรงเฉพาะหน้าอย่างนี้ไม่ต้องไปดำริถึงมันแหละไม่ต้องไปตามเรื่องมันแหละไม่ต้องไปเพลิดเพลินในรูปแล้วกลิ่นเสียงอายตนะสัมผัส ในขันธ์อดีตที่ผ่านมาแล้ว นี่เห็นไหมครับให้รู้จริงตามเป็นจริงอย่างนี้ว่ามันไม่มีอยู่จริงในปัจจุบันเฉพาะหน้า ตั้งตรงตามเป็นจริงอย่างนี้ระลึกรู้อย่างนี้ นะขันธ์อดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มาถึงความจริงขันธ์ปัจจุบันในปัจจุบันขณะนี้ มันเกิดขึ้นอย่างนี้แปรเปลี่ยนไปอย่างนี้ตั้งอยู่ไม่ได้อย่างนี้เข้าไปยึดถือไม่ได้อย่างนี้เรียกว่าคว้าเอาคนมามั่งคว้าเอาสัตว์มั่ง <coughs> คว้าเอาสิ่งของมามั่ง <coughs> มันเป็นค่าความหมายทางบัญญัติโลก <coughs> เราต้องเรียนรู้อย่างนี้ถ้างั้นไม่เรียกว่านักปฏิบัติ การภาวนาเหมือนกันครับ ยืนเดินนั่งนอนให้ภาวนาอย่างนี้ให้รู้อย่างนี้ อย่าให้มันหลอก นี่เขาว่าหลอกจิต ไอ้หลอกนี่มาจากไหนล่ะเราเองนั่นแหละกูเองนั่นแหละมารนั่นแหละหลอกเราเองเรานี่แหละเป็นมาร อย่าไปหามารว่าคนอื่นเป็นมาร มารก็คือเราเองนี่แหละกูนี่แหละคือมาร ผมชอบเขียนไว้มีกูมีทุกข์ อวิชชาคือกูมารคือกู <coughs> นี่จะหาว่าเอ้ยตัวผมนี่แหละเป็นมาร คนอื่นนั่นแหละเป็นมาร มารขัดขวางผลประโยชน์ มารขัดขวางผลประโยชน์แม้มาร ก็จะบอกว่าพระพุทธเจ้านี่แหละคือมาร เห็นไหมล่ะถ้างั้นไม่ได้ มารมันอยู่ที่ตัวเรา เรานี่แหละคือมารมารนี่แหละคือกูกูนี่แหละเป็นมาร อวิชชานี่แหละให้มีมารมีกูขึ้นมามีอัตตาขึ้นมามีภพมีชาติแสวงหาภพชาติอยู่ อันนี้ปัจจุบันนี้เหมือนกันนะ ดูสิ <coughs> ไม่ใช่ว่าสัญญามันเป็นมารนะ ไม่ใช่ว่าสังขารความคิดนึกมันเป็นมารนะ ไม่ใช่แล้ว <coughs> ไม่ใช่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นมารนะ ไม่ใช่อ่ะไอเรานั่งอยู่นี่เนาะ การที่สัญญาไปดำริเอาสัตว์บุคคลสิ่งของได้ให้ค่าความหมายมาความจำได้หมายรู้ความสำคัญมั่นหมาย ขันอดีตมันผ่านมาแล้วลูกก็ดีเมียก็ดีลาภสักการะก็ดีวัดวาอารามก็ดี นะสัตว์บุคคลสิ่งของก็ดีแล้วจะบอกว่ามันเป็นมารเลย ก็นั่นเขาทำหน้าที่ของเขาตาไปเห็นรูปงามๆจะรู้ว่าตาเป็นมารหรือ หูได้ยินเสียงเขาด่าทอเราจะบอกหูเป็นมารหรือ หรือว่าหูไปฟังเสียงเขาสรรเสริญ จะบอกว่าหูเป็นมารหรือ มันไม่ใช่อ่ะ <coughs> มันต้องมองให้เห็นจริงเหมือนทั้งหมดเลย อายตนะสัมผัสธรรมอารมณ์เกิดในใจนั่งอยู่นี่เห็นไหม อยู่คนเดียวนี่เห็นไหม สัตว์บุคคลสิ่งของไม่ได้มีตั้งตรงอยู่เฉพาะหน้านี่เห็นไหมแล้วดำริตามอะไรมันบ้าเปล่า ถ้าเราไปเห็นคนหนึ่งมันนั่งพูดคนเดียวมัน ดำริคนเดียวมัน เราว่ามันบ้า แต่การที่เรานั่งดำริอยู่คนเดียวนี่ สัตว์บุคคลสิ่งของ ไม่ได้มีอยู่จริงแต่แต่งค่าความหมายมาดำริ เราก็บอกตัวเองว่าไม่บ้า แต่ถ้าเห็นนั่งผีบ้าเนี่ย มานั่งคุยคนเดียวของมันถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ ดำริจินตนาการถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือ พวกเสพยาบ้า พวกประสาทร้อน เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราบอกว่าพวกนั้นบ้า แต่เรานั่งอยู่คนเดียวเรานึกถึงลูกถึงเมีย ถึงสัตว์บุคคลสิ่งของ กลับบอกว่าตัวเองไม่บ้า มันก็บ้าพอกันทั้งหมดนั่นแหละครับ นี่ว่ามันไม่ตื่นรู้ ไม่รู้จริงตามเป็นจริง เห็นไหม มันก็บ้าพอกัน อย่าว่าไม่บ้านะบ้า ไอ้คนบ้าก็บ้า ไอ้ผู้ประสาทดีมันก็บ้า มันบ้าพอๆกันนี่แหละอย่าคิดว่าไม่บ้า ของไม่มีอยู่เฉพาะหน้ากับบ้ากับความคิดบ้ากับความเพลิน บ้ากับความดำริลุ่มหลงบ้ากับสัตว์บุคคลสิ่งของเห็นไหม นอนฝันบอกว่าตัวเองฝันไม่มีอยู่จริงมันความฝันเดี๋ยวตื่นขึ้นมาเนี่ย มันก็คือฝันอีกแหละ ดำริถึงสัตว์บุคคลสิ่งของค่าความหมายไม่ได้มีอยู่จริงไม่ได้ตั้งตรงเฉพาะหน้า เห็นไหม ไปนั่งอยู่กับคนบ้า คนบ้าพูดคนเดียวเอออโหหมกคนเดียวหัวเราะคนเดียวร้องไห้คนเดียวอันนี้เหมือนกัน เคยเห็นคนอกหักไหม เคยเห็นคนเสียใจไหมนั่งดำริคนเดียว รำพึงคนเดียว ร้องไห้คนเดียวเหมือนกันนั่นแหละ เห็นคนเสพยาไหม หัวเราะคนเดียวยิ้มคนเดียว เพลิดเพลินคนเดียวมันบ้าคือกันนั่นแหละ เห็นพวกเราไหม นั่งอยู่คนเดียวดำริอยู่คนเดียว เห็นไหมมันบ้าคือกัน นี่แหละครับอุปทานหลอกจิต นี่แหละจิตมันครอบอะไรครอบงำอยู่ อวิชชา มารที่ไหน มันแปลงร่างที่ไหนมามารน่ะ ที่ไหน มารอยู่ที่ตัวเรา อุปาทานนี่แหละมาร ความเข้าไปยึดถือ ความไม่รู้จริงตามเป็นจริง นี่แหละมันมาร นี่แหละอวิชชา นี่แหละความลวงหลอกของจิต นี่แหละผีหลอกของแท้ มันอยู่ตรงนี้ไงครับ อยู่ในจิตในใจนี่แหละ เห็นไหม ความเข้าไปยึดถือ มารชั้นปรนิมมิตวสวัตตี มารที่ไหน มารคือใจนี่แหละ ใจนี่แหละเป็นมาร มารคืออะไร ความเข้าไปยึดถือในใจ ยึดถือว่าใจเป็นเรา เราเป็นใจมนูนี่แหละ ใจก็ดี จิตก็ดีเนี่ย วิญญาณก็ดีเนี่ย ความเข้าไปยึดถือเนี่ยแหละคือมาร เห็นไหมครับ นี่แหละคือมาร ความลวงหลอกของจิต อุปาทานในจิต คติปรุงจิต นี่แหละ ไอ้พวกนี้แหละครับ การมาฝึกก็ฝึกเพื่อให้รู้จริง อย่างนี้ ลองดูซิว่าเราบ้าไหม ความฝันทั้งหมดในเราอ่ะ อย่าคิดว่าตื่น นั่งอยู่นี่ก็ฝัน นอนอยู่ก็ฝัน นั่งดำริอยู่คนเดียวก็ฝัน เสียใจก็ฝัน สุขก็ฝัน ทุกข์ก็ฝัน ได้มาก็ฝัน เสียไปก็ฝัน โลกธรรมครอบงำคออยู่นี่ฝันหมด สัตว์บุคคลสิ่งของมีค่ามีความหมายมีอิทธิพลอยู่ฝันหมด ติดสมมุติ ติดบัญญัติ ติดค่าความหมายฝันหมด อย่าคิดว่านอนฝันอย่างเดียว อย่าไปหัวเราะผีบ้า อย่าไปหัวเราะพวกติดยาเสพติด อย่าไปหัวเราะเขานะครับ อยากได้วัดวาอาราม อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ อยากได้ชื่อเสียงเกียรติยศ อยากเด่นอยากดัง อยากได้ลาภสักการะ ละโมบโลภลาภ ละโมบสัตว์บุคคลสิ่งของ ยึดถือค่าความหมายฝัน อย่าคิดว่าไม่ฝัน นี่แหละความฝันพวกเรานี่ ไม่ตื่นกันสักทีนี่แหละ เห็นไหมครับ นี่ฝันหมดอะ อย่าคิดว่าไม่ฝันนะ อย่าหัวเราะเขา อย่าหัวเราะคนบ้า อย่าว่าคนเมา นี่เราเมา เมาความคิด เพลิดเพลินในความคิด เพลิดเพลินในความฝัน สิ่งนี้ไม่มีอยู่จริง ตั้งตรงเฉพาะหน้า มองไม่เห็น หลักฐานไม่มี ไอ้มีอยู่ที่ใจ เห็นไหมอ่ะ บอกมันสิ เตือนมันอย่างไร ปฏิบัติอย่างไร สติระลึกรู้อย่างไร สมาธิตั้งมั่นลงที่ไหน ปัญญารอบรู้ทัศนะอะไร ว่าเหตุปัจจัยอะไรให้เกิดสิ่งนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันต้องรู้ลงตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นบทบาทฐานของปัญญา บทบาทฐานของสติ บทบาทฐานของสมาธิ บทบาทฐานของญาณทัศนะ บทบาทฐานของจักขุปัญญาญาณ โสตปัญญาญาณ ฆานปัญญาญาณ ชิวหาปัญญาญาณ กายปัญญาญาณ มโนปัญญาญาณ ธรรมจักษุจะเกิดขึ้น ก็คือตรงนี้แหละครับ ปัญญาญาณเกิดขึ้นตรงนี้แหละ เนี่ย วิชชาปัญญาเกิดตรงนี้ ปัจจุบันขณะนี้นี่ ถ้าเราทำให้เราตื่นจากความหลับ คือตรงนี้ครับ ตื่นจากความเพลิดเพลิน ตื่นจากความหลงสังขาร เนี่ย ตรงนี้หมด ปัจจุบันขณะนี้เขาเรียกว่าปัจจุบันขณะจิต ปัจจุบันขณะธรรม ปัจจุบันขณะรู้ ให้รู้จริงตามเป็นจริง ปัจจุบันเฉพาะหน้า ตั้งตรงเฉพาะหน้าอย่างนี้ ตามเป็นจริงอย่างนี้ นี่คือบาทฐานในการเรียนรู้ครับ อ่ะ วันนี้พอก่อนเราอ่ะ